Origin คือเป็นแหล่งกำเนิด จุดที่จะต้องย้อนกลับ ไปสู่จุดเดิม บางทีเรากำลังวิ่งเข้าหาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายค่ะ เราก็ลองย้อน กลับมามองถึงจุดเดิมที่เราเริ่มต้นอยู่ ใช้เทคโนโลยีให้น้อยที่สุด ลองดูซิว่าเราจะทำได้ไหม ตัวงานที่ออกแบบเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะดินแผ่นที่อยากนำเสนอเนี่ยลักษณะเป็นงานสแลบดินแผ่นแล้วก็เป็น signature เข้าใส่ เราจะมีเทคนิควิธีการขึ้นรูปเนี่ยพี่ก็จะตัดดินเป็นงานสแลบดินแผ่นเราจะตัดดินเป็นแผ่นๆเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามาวางตามขนาดฟอร์มที่เราต้องการเสร็จแล้วเราใช้ลูกกลิ้งค่ะ ลูกกลิ้งอ่ะบดรีดไปตาม curve ที่เราต้องการ สิ้นสุดตรงไหนเราจะเอาแค่ตรงนั้น วิธีการตกแต่งพี่ก้อยจะมีการตกแต่งโดยใช้ใบไม้ที่เป็น signature ของพี่ก้อยเอง พี่ก้อยเลือกใบมะระขี้นก ใบมะระเนี่ยจะเป็นใบที่ มีอายุเกือบพันปี มาก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งใครหลายๆคนจะเข้าใจแล้วก็รู้จักใบไม้ใบนี้ดี เป็นรูปฟอร์มที่อิสระแล้วก็ วิธีการรีดดินโดยไม่มีกรอบในการขีดเลย มันไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะมันออกไปไกลตามแรงแตกรอยแตกของดินไปเลย อยากจะให้ผู้ที่ได้รับอะค่ะมีความรู้สึกภูมิใจที่ได้รับชิ้นงานชิ้นนี้ไป เพราะว่าการทำชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วก็กระบวนการในการผลิตเนี่ยใช้เวลานานทั้ง การสแตมป์ลงไปแล้วก็ใบไม้ ตกแต่งด้วย รวมถึงวิธีการเผาครั้งหนึ่งเราจะใช้ ชั่วโมงอยู่ 12 ชั่วโมง แล้วก็ก่อนที่จะเปิดเตาก็อีก 12 ชั่วโมง ซึ่งค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ขอขอบคุณบ้านและสวนที่ให้โอกาส เตาหลวงสตูดิโอนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำโล่รางวัลในครั้งนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ